คนละ2 เม็ดคนละหลังอัน
ค่ะคิดว่าทุกหน่วยสีคงจะพร้อมนะคะ
ที่เดิมอ่ะ เอาของแกต่ออีกจอ ใครยังไม่ได้ลูกอม เจด้า
ทั้งหมด
มีเกม
ตรง ของโรงเรียนดรุโณทัยนะคะค่ะก็ยังไงท่านผู้ปกครองอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะร่วมชมร่วมเชียร์กับเราก่อนนะคะมาดูว่าขบวนของแต่ละหน่วยสีของกองหน้าจะอลังการมากน้อยแค่ไหนนะคะ บุตรหลานของท่านบางคนตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี 4เพื่อจะไปแต่งหน้าให้สวยๆนะคะวันนี้เราจะมาร่วมชมด้วยกันนะคะ
คุณนงรักมาแล้ว
ด้วยกองหน้านะคะดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนดรุโณทัยนะคะวันนี้มาในชุดกรีกโรมันนะคะจำนวน9คนด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนนะคะไม้หนึ่งนะคะเด็กนายจิรการชาคริตยานนท์ 2เด็กชายวรนายบวรพักษ์สิงห์สุข 3นางสาวสิริญญาพลับพริ้ม
4. เด็กชายชลพัฒน์พิทักษ์ 5. เด็กหญิงบุษกรวัฒนธารากุล 6. เด็กชายปิษณุพงษ์พงประวัติ 7. เด็กหญิงอภิสราเทพศรี 8. เด็กชายกิตพิพัฒน์พิทยาไพศาล และ 9. นางสาวนุประวีเสนอินครับ
ก็จะทำความเคารพท่านประธานนะคะ
ทำไมไม่เต้นกลางสนามอ่ะท่าน
แดวงโยเขาเต้นดีได้เลยพวกเราดูกัน
ส่งมาให้เราหน่อย
เดี๋ยวค่อยไปลง YouTube กัน นิวแขนเสื้อกระยาบังดิ เนี่ยลง YouTube เนาะ
ขอเสียงปรบมือให้กับดรัมเมเยอร์โรงเรียนดรุโณทัยด้วยครับ มีความสวยงามอลังการมากนะครับ
ซิก้าเลย
เชื่อไหมนั่นผู้หญิง
พี่อิ่ม ไม่รู้จักไหม คนพี่เรา
ตามด้วยป้ายโรงเรียนดรุโณทัยนะคะ นางสาวแพรวรุ่งช่วยชมนะคะและครูโรงเรียนเด็กชาย พิธีวิทูประกาศธงเด็กหญิงสนิสาบัวมาศเด็กหญิงจุฑามาศขจร ค่ะตามด้วยริ้วขบวนธงเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสวันสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทยนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงครองราชย์คงครองราชสมบัติครบ 70 ปี และสมเด็จพระน เจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมายุครบ7รอบ 84 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2559 ปีนี้นะคะ
สีฟ้ากำลังจะมาแล้ว
ตามด้วยขบวน
มิวสีฟ้ามาแล้ว
อาเซียนนะคะ เป็นคำทักทายของประเทศต่างๆนะคะ ประเทศไทยก็สวัสดีนะคะ บรูไน สลามัตดาตัง
ราชอาณาจักรกัมพูชา สัวสเด
ลืมท่าพี่ครีมกันได้นะ สีฟ้าก็ยังเดี๋ยว
สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สลามัตเซีย
โอ้หมายเลขสีฟ้าเดินพร้อมกันมากเลย
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สบายดี ประเทศมาเลเซีย สลามัตดาตัง สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า มิงกะลาบา สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ กูมุสตา สาธารณรัฐสิงคโปร์ หนีห่าว สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซินจาครับ
ตามด้วยกระบวนปรัชญาของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนซื่อสัตย์ รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ศึกษา จรรยานันท์ นะคะ กองเชียร์แต่ละหน่วยสี นะคะ ปรัชญาโรงเรียนว่ายังไงคะ พร้อมกัน 1 2 3 ซื่อสัตย์ เก่งมากเลยนะคะ ในแต่ละหน่วยสีนะคะ ค่ะ ตามด้วย ริ้วกระบวนธงนะคะ ธงชาติ ธงสีบัวนะคะธงโรงเรียน แล้วก็ธงสี ค่ะสำหรับกองหน้านะคะ ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ ควบคุมและฝึกซ้อมโดยคุณครูอัญชลีช่วยดูและคณะนะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับกองหน้าของโรงเรียนดารุโณทัยค่ะ